สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมในช่องSRINÙMนะ วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำแอปสแกนเอกสารนะครับ ที่ใช้ได้สุดยอดมากนะ เป็นแอปหลักเลยที่ผมใช้นะครับ โอเค จะเป็นแอปอะไรนั้นก็ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เราเข้ามาที่ App Store หรือว่า Play Store ของ Android นะครับ แล้วก็มาค้นหาคำว่า Clear Scanner นะครับ เนี่ยครับ กดเข้าไป มันจะเจอครับนี่คือแอป Clear Scanner ครับ เป็นแอปที่สแกนเอกสารนะครับ นี่ครับ ดูตัวอย่าง ผมใช้แอปนี้นะครับ สแกนเอกสารเกียรติบัตรของผม แล้วก็เอาเข้าไปทำ portfolio นะครับ ก็ใช้ง่ายนะครับ แอปนี้ไม่ต้องใช้เน็ตนะ โหลดเสร็จแล้วก็กดเปิดเลยนะครับขอลบอันนี้ไว้ก่อน โอเค เนี่ยนะครับ พอกดเข้ามาแล้ว จะเห็นไอคอนรูปภาพนะครับ ตรงกลางล่างนะครับ แล้วก็กดขึ้นมาเลยครับ เพื่อเอารูปภาพเราเนี่ยเข้ามาในแอปนี้นะ กดเข้าไปเลยครับ แล้วเราก็เลือกรูปเรานะครับ พอเลือกรูปเราเสร็จ มันก็จะให้ครอบนะครับ ครอบว่าเราจะเอาเท่าไหร่นะครับ เราจะเอาขนาดรูปภาพเนี่ยให้มันอยู่ที่เท่าไหร่นะ เนี่ย เราจะครอบรูปภาพ ครอบเข้าไปครับ เอาให้เต็มเกียรติบัตรนะครับ นี่ฮะ เอาลงมาอีกตรงนี้ แล้วก็กดติ๊กถูกไปนะครับ ขวาล่างนะ นี่ครับ มันจะมีให้เลือกนะครับ ว่าจะเอาเป็นขาวดำหรือว่าจะเอาเป็นสีนะ ผมเอาเป็นสีนะครับ เอาไว้ทำพอร์ตอย่างเงี้ย กดเข้าไป นี่ครับ มันก็จะมีตัวเลือกให้เลือกมากมายนะ อันนี้คือภาพเดิมนะครับ รูปภาพ เอกสาร แล้วก็ชัดเจน ผมแนะนำให้ใช้ชัดเจนนะครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ คือแอปสแกนเอกสารง่ายๆนะ พอสแกนเสร็จทำเสร็จเนี่ย มันก็เหมือนรูปเอกสารเลยนะ ก็เป็นแบบภาพแล้วก็สีเป็นเอกสารเลย สวยงามนะครับ เสร็จแล้วก็กดติ๊กถูกไปครับ ตอนนี้มันยังไม่บันทึกนะครับ เราก็ต้องกดไปที่รูปภาพมันอีกครั้งหนึ่งนะ พอกดเสร็จครับ กดคำว่าแชร์ครับ นี่ครับ ขนาดจริง 337 KB ทีนี้เราก็กดบันทึกนะครับ ไปที่ไอคอนรูปภาพของเรานะครับ ตรงนี้เลย ซ้ายล่างนะ กดครับ และเขาจะถามว่าบันทึกไปยังอัลบั้มรูปภาพ แล้วก็กดคำว่าบันทึกไปครับ อันนี้โฆษณานะ เพราะว่าผมเปิดเน็ตไว้ ถ้าไม่เปิดเน็ตก็จะไม่มีโฆษณานะครับ กดออกไป ทีนี้เราก็ไปดูในแกลเลอรี่ของเรานะครับ มาแล้วครับในแกลเลอรี่ของผมนะ นี่ครับเป็นแอปที่ใช้ง่ายนะครับ เอาไว้สแกนเกียรติบัตรไปทำพอร์ต หรือว่าสแกนสำเนาทะเบียนบ้าน เอาไปทำธุระต่างๆได้นะครับ แล้วก็ส่งไฟล์เป็น PDF อะไรพวกนี้ก็ได้นะ โอเคครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ผมด้วยนะ ผมไม่ได้ทำคลิปเกมอย่างเดียวนะครับ ผมก็จะมาทำทริคอะไรต่างๆ พวกนี้เล็กๆ น้อยๆ นะครับ ผมก็จะทำหลากหลายรูปแบบนะ หลากหลายคลิป หลากหลายคอนเทนต์นะครับ ใครที่เข้ามาดูก็กด sub ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับใครที่ติดตามแล้วก็ไม่ต้องกด unsub นะ เพราะว่าผมจะทำคลิปเกมด้วย คลิปแนะนำเนื้อหาสาระต่างๆ ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ